ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง Farpond Channel ค่ะ ทุกคนคะของกินที่อยู่หน้าคือมันน่ากินมากๆเลยนะคะจะบอกว่าอันนี้ตอนแรกจะกินยำหอยนางรมแต่ว่าหอยนางรมเหลือกระปุกเดียวนะคะก็เลยเอาปลาหมึกมาใส่ด้วยแล้วก็ใส่ข้าวโพดด้วยนะคะบอกเลยว่าน่ากินสุดเลยค่ะยำอันนี้ใส่ปลาร้าสุดนัวด้วยนะจ๊ะอ่ะทุกคนอย่ารอช้าเรามาเริ่มกินดีกว่าเพราะตอนนี้น้ำลายสอแล้วจ้า กินกันทุกคนกลิ่นปลาร้าคือแบบมันใช่เลยอ่ะนี่คือข้าวโพดนะ ฟ้าไม่ได้กินยำที่มันใส่ข้าวโพดมานานมากแล้วอะอร่อยอะ นี่คือหอยนางรมนะจ๊ะ หอยนางรมสุดนัวและใส่ปลาร้าด้วยค่ะ น้ำยำคือแซ่บมาก อันนี้คือปลาหมึก ยำร้านนี้ฟ้าสั่งจากไลน์แมนนะคะทุกคนเป็นร้านยำประจำที่ฟ้าสั่งมาบ่อยๆเลยนะ ร้านยำประจำที่ฟ้าสั่งอ่ะมันจะมีอยู่แค่2ร้านอีกร้านนึงคือมันไม่เปิดไงแล้วร้านนี้คือก็ยังไม่ปิดเหมือนกันก็เลยสั่งร้านนี้เลยดีกว่าอยากกินยำมากก็เลยถ่ายยำดีกว่าวันนี้ <laughs> หอยนางรมคุณดีมาก หอมแดงด้วยทุกคน น้ำยำคือมันนัวมากอะน้ำปลาร้าคือเขานัวมากไม่เหม็นปลาร้าเลยค่ะทุกคนแล้วก็แบบหอม ข้าวโพดคือยืนหนึ่งมากอร่อยจริง เราลองกินปลาหมึกอะ หอยนางรมรวมกันดูซิว่าจะอร่อยไหม กินต่อค่ะ ชอบน้ำยำมาก มันเปรี้ยว มันเผ็ด มันเค็ม มันแบบ ลงตัว มันนัว มันแบบอร่อยอ่ะเขาทำยังไงทำไมถึงอร่อยขนาดนี้ หอยนางรมนะ ถ้าเขาใส่พริกเผาลงไปด้วยนะ ดีมากเลย รสชาติเปรี้ยวได้ใจมาก เอาจริงทุกคน อิ่มนะ ได้กินยำแล้วสดชื่นว่ะ ถ้ามื้อไหนนะไม่ได้กินเผ็ดอะทุกคนมันจะไม่ตื่นเลยนะ มันจะง่วงตลอดเวลาเลยนะ แล้วถ้าแบบเราได้กินเผ็ดนะ มันจะตื่นเลยอะ ตอนนี้คือที่บ้านฝนตก <laughs> ถ้ามีเสียงฝนเข้ากล้องก็ขอโทษด้วยนะทุกคน นี่สีปากจริงหรือสีลิปเนี่ย <laughs> มันเป็นแดงจังวะ สีลิปแหละ คำสุดท้ายแล้ว อร่อยจริง ทุกคนคะ ตอนนี้ฟ้าก็กินหมดจานเลยนะทุกคน บอกได้เลยว่าจานเนี้ยคือมันจานใหญ่มาก แล้วฟ้าก็สั่งยำทั้งหมด2ถุงทุกคน คือฟ้ากินยำทั้งหมด2ถุงเลยแบบ สะใจมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็อิ่มมากๆด้วยนะคะ โอเคทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe แล้วกดแชร์ฟ้าด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งฟ้าด้วยนะคะ เวลาฟ้าลงคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้พลาดนะคะ วันนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จุ๊บ